สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า เตรียมอาหารจะเข้าสวนจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มีตำมะละกอใส่แครอทนะคะตำใส่น้ำปลาแดกปลาร้ามีปลาร้าเป็นตอนพาดปาก ปิ่นโตอีกแล้วเด้อพี่น้อง ตามด้วยกุ้งต้มของที่นี่นะคะ แล้วก็มีผัก มีกระหล่ำหัวแหลมแล้วก็ผักกาดขาวค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ออนนิชาสีสว่างมากๆเลยค่ะ ที่มอบปิ่นโตกาไก่มาให้นะคะ วันนี้น้องได้นำมาใช้แล้วจ้ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็น อาหารที่ผักกาดหอมเตรียมจะเข้าสวนนะคะ ก็จัดหน้าตาให้ดูก่อนเพื่อที่จะรีวิวปิ่นโตของคุณพี่ที่ให้มานะคะคุณพี่ออนนิชาสีสว่างจากคุณพี่ที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แต่ว่า ทำเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เวลาจะทานก็เรียกคุณเลมโบ้ให้เขา ยื่นให้ทางหน้าต่าง เพราะว่าวันนี้งานเยอะมากในสวนจ้ะ คุณเลมโบ้ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะคะ แต่อาหารของคุณเลมโบ้ผักกาดหอมเตรียมไว้ให้ละค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ สำหรับกระติบข้าวจากน้อง ไก่พิกุลศรีพะวงศ์นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ จากสารมาให้นะคะ แต่ว่าผักกาดหอมเอา ใบเล็กมาใส่นะคะ อันนี้ก็คือใบกลางแล้วก็ยังมีใบใหญ่อีกนะคะ ของคุณพี่ออนิชาด้วยมีใบใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะก็ทยอยรีวิวไปนะคะ จะได้ขอบคุณได้ของฝากมาจากใครบ้าง ข้าวต้มค่ะข้าวต้มหมูบดนะคะ หัวแครอทค่ะ ใส่แครอทแล้วก็ผักกาดนะคะ ผักกาดขาวแล้วก็มีหัวกระหล่ำหัวแหลมเขาเรียกว่าสเปรชคูนนะคะ แกทานไปแล้วนะคะ ชามหนึ่งค่ะ นี่เป็นกระเทียมเจียวนะคะ เทียมเจียวจ้ะ คุณเลมโบ้ทานผักชีไทยนะคะ ไม่เหมือนลูกชายเขา ลูกชายเขาบอกว่าเหม็นเหมือนกับน้ำยาล้างจาน คุณเลมโบ้ทานค่ะ นี่ผักชีและต้นหอมบนบ้านของเรานี่คือต้นเล็กนะ ตอนนี้เก็บได้แทบทุกวันถ้าเราจะจัดเมนูนะคะ กุ้งต้มเกลือนะ ของที่นี่แหละจ้ะ ส้มตำแครอทแตงกวาค่ะ ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าค่ะ มีปลาร้าปลากระดี เป็นตอนๆแบบนี้ แซ่บนัวจ้ะ ผักในบ้านก็มีแค่นี้นะคะ มีกระหล่ำหัวแหลมและผักกาดขาว ก่อนที่จะทานเดี๋ยวผักกาดหอมก็ต้องไปเก็บเอาใบกระเทียมป่าจ้ะ ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะคะ ข้าวต้มหมู ของคุณลูกเขย FC จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ จะมาพบกันในช่วงเย็นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าจากการเปิดคลิปตอนเช้านะคะ ตอนนี้1 ทุ่มแล้วค่ะผักกาดหอมก็ แอบทำ <laughs> แปลงผักนี่แหละค่ะ มันก็จะเร่งรีบนิดนึงก็ไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกในการตั้งกล้องนะคะ จ้ะก็ให้ชมการทำงานบ้างก็ให้ชมผลงานบ้างเนาะ จ้ะนกหนูปูปีก ร้องกันจิ๊บเจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ ลงทั้งหมดนี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะ10แปลงค่ะ ก็มีผักแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้เองค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะเก็บเอาไว้ก่อน แต่ก็มีขึ้นบ้างแล้วนะ ขึ้นบ้างแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมค่ะ หอมแดงหอมใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แรดิชก็ขึ้นแล้วจ้ะ ค่ะ วันนี้ก็ลงผักไทยนะคะ คือเราต้องตากดินเนี่ย เริ่มจากการขุดดินนะคะ แล้วก็ เอาดินคอกวัวผสมมูลวัวบ้างนะคะ เป็น ฟางเก่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาหมักเข้าไว้ก่อน หมักแล้วก็ รดน้ำค่ะ รดน้ำเรื่อยๆนะคะ จากที่มันเป็นก้อนๆนะมันก็ป่นนะคะ อ่ะป่น จนเหลือแปลงค่ะ เหลือแปลงแล้วก็ เนี่ยก็ยังเอามากองไว้ตรงนี้อีกนะคะ 1 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้องนี่ก็คือ ช่วงฤดูร้อนของสวีเดนเนาะแต่อากาศมันก็อยู่ที่10 องศาแล้วค่ะ เสียงก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ <laughs> นี่หอม ป่าหรือว่า gräslök ของคุณคิตเตอร์เนี่ยนะ ก็งามขึ้นแปลงนู้นก็งามจ้ะ อันนี้ก็ คุณฝรั่งเขาก็ชอบนะแม่ย่าก็ชอบ เพราะว่าเขาจะเอามาทาน กับ มันฝรั่งต้มใหม่จ้ะแปลงใหญ่นี่เรารอ ผักที่เราเพาะไว้ในเรือนกระจกนะคะ เราจะต้องแยกออกมาปลูกแปลงนี้ส่วนมากทุกๆปีมันก็จะเป็นแปลง คะน้าใบหยิกหรือว่า grönkål นะคะ ปีนี้ ก็อาจจะใช่แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนดินนะคะ นี่เป็นเปลี่ยนดินน่ะ คือแปลงเดิมแต่ก็เปลี่ยนดินผสมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่ากันนะพี่น้องนะ ตั้งกล้องบ้างไม่ตั้งกล้องบ้างค่ะอ้าวมาดู ผักอะไรขึ้นบ้างคะ นี่ค่ะ นี่คือหอมนะคะ หอมใหญ่กับหอมแดงนะคะปีนี้ ขึ้นมาแล้วจ้ะหน่อใหม่ๆพ้น มาแบบนี้นะคะ นี่ด้วยจ้ะไหมคะนี่พ้นมาแบบว่าให้เห็นแบบนี้นะคะ นี่คือหอมนะคะอีกหน่อยก็จะ พลึบแล้วค่ะ <laughs> วันนี้แปลงนี้นะคะลงแปลงนี้นะคะ ดินผสมมูลวัวบ้าง ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง แล้วก็ดินที่คุณแลมโบ้ซื้อมาบ้างจ้ะ ค่ะนี่ radish นะพี่น้องค่ะ radish จ้ะ เห็นชัดไหม radish เนี่ยปีหนึ่งเรา ปลูกถึง3 ครั้ง4 ครั้งนะคะพี่น้องมันปลูกง่ายแล้วก็ ต้องรีบกินรีบถอนค่ะ แต่ถ้า เรากินไม่ทันปล่อยไว้มันก็จะเป็นเม็ดเนาะกินเม็ดมันอีกค่ะเม็ดไอเหมือนเม็ดผักพึกผักขี้หูดบ้านเฮานะ เนี่ย radish ค่ะ ค่ะแปลงนี้ก็จะเป็น ผักกาดหอมกับ red oak ผสมกันนิดหน่อยนะคะสีสันเขาจะได้ออกมา สวยงามจ้ะ ก็ผักสลัดเรานั่นแหละ ค่ะทุกปีก็จะปลูกตรงนี้แหละปีนี้ยิ่ง เพิ่มดินเปลี่ยนดินด้วยค่ะแปลงเดิม เพิ่มเติมดินจ้ะ เรามาดูพระอาทิตย์ ตอน1 ทุ่มกันจ้ะพี่น้อง1 ทุ่มกว่าละ นี่ พระอาทิตย์ตอน1 ทุ่มค่ะ ในเวลา ค่ำคืนของประเทศสวีเดนนะคะ มิ้นท์ <laughs> จะได้ใส่ซุปหน่อไม้ <laughs> ลาบก้อยซอยแสแล้วพี่น้องมิ้นท์หรือว่า สะระแหน่นะคะ อันนี้มี3สายพันธุ์นะจ๊ะ ตามที่ผักกาดหอมเคยบอกเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นของแม่ย่าค่ะแม่ย่าให้มาปลูก แล้วก็ สีม่วงๆเนี่ยเป็นของพี่โบเขาเอามา ค่ะของผักกาดหอมก็จะออกแบบไทยๆนะคะเนี่ย เป็นไทยๆแบบว่ากลิ่นออกไทยๆผัก สะระแหน่แมงดาบ้านเรานั่นแหละ <laughs> งามเลยงามมาก งามในสวนเล็กๆของเรานี่แหละค่ะ <laughs> ไม่กล้าจะไปเทียบสวนใหญ่ๆของคนอื่น สะระแหน่จ้า โอ้ยภูมิใจแต๊ๆ ค่ะอันนี้ก็ ของคุณคิตเตอร์ให้มาปีที่แล้วนะ แต่ก็มีหลายท่านอยู่นะที่ชอบดอกเขาดอกสีม่วงจ้ะ โอ้ย กระเทียมค่ะกระเทียม <laughs> กระเทียม มาต้นงามพอสมควรจ้ะ จะ กล่องนี้นะคะกล่องนี้คือด้านล่างจะเป็นใบแห้งของใบไม้ที่หมักไว้นาน ค่ะหมักไว้นานแล้วก็ให้เขาย่อยสลายน่ะ แล้วก็ได้ลองก้นกระถางถังมันแตกคุณเลมโบก็เจาะให้ด้านล่างด้วยด้านข้างด้วยค่ะ อันนี้เรา ค่ะมีอะไรในใจละว่าจะ ปลูกอะไรค่ะก็อยู่ใกล้น้ำตรงนี้ปีนี้คุณลัมโบ้เขายกพื้นให้นะคะ เนี่ยผักกาดหอมก็มาดาหญ้าออกค่ะ ทุกปีคือ ก็ตั้งกับพื้นตั้งกับพื้นแล้วมีแมงลิ้นหมามาอาศัยอยู่เยอะนะ มากวนผักค่ะ เราก็เลยยกพื้นขึ้นมานะคะได้ดูแลง่ายขึ้น นะคะ อยู่ข้าง เรือนกระจกด้านนอกที่มันไม่ได้ใช้อะไรมันไม่ได้บังผักเพราะว่า มันเป็นขอบไม้ประตู เก่าแก่โบราณโบราณเนาะ ไปดูสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็ฟื้นแล้วค่ะมีงานรออยู่เยอะจ้ะพี่น้อง <laughs> พอได้เข้ารั้วเข้าสวนแล้วก็ วางมือไม่ลงละนะสตรอเบอรี่ตรงนี้คือ แปลง ดั้งเดิมนะ มันก็ตอของเขานี่มันจะ3 ปีแล้ว มันก็จะเป็น4 ปีที่เราได้มาจากคนอื่นด้วยไง ปีแรกที่เรามาก็ไปขอลูกชายบ้าง ขอมาจากเพื่อนคุณเลมโบ้บ้าง ก็อาจจะแก่มาจากเขาแล้วไง แต่มันก็พอได้เก็บอยู่ ปีนี้ก็เลยว่าจะเปลี่ยนเขานะคะ ปลูกปีนี้ก็ได้กินปีนี้แหละพี่น้องค่ะ แต่ว่าคุณเลมโบ้บอกว่าก็เปลี่ยนเฉพาะไอ้ที่เราเห็นแก่ๆเนี่ยก็ประมาณเมตรครึ่งความยาวออกมานี่นะคะ เราก็เอาหน่อใหม่เขานี่แหละมาลง <laughs> เผลอแป๊บเดียวเห็นไหมคะนี่ฟันสิงโต <laughs> ฟันสิงโต ถ้าไม่ห่วงว่าเจ้าสกูตเตอร์มาหยอดน้ำมนต์ไว้แล้วจะเก็บเลย แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเก็บในสวนนะ มันเยอะไปหมดแหละพี่น้องค่ะด้านนอกก็เยอะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะแปลงสตรอเบอรี่ของเรานะคะ จากเสาไฟฟ้า ไม้โบราณโบราณ <laughs> ปีที่แล้วก็คือปลูกปีที่แล้วได้กินปีที่แล้วนะ ลูกๆหลานๆมาเก็บแล้วก็ปีนี้ก็ยังกินไม่หมด <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องเก็บเอาไว้กินนอกเหนือฤดูกาลด้วยนะคะปลูกพออยู่พอกินพอแบ่งปันจ้ะอีกหน่อยเราก็จะได้เก็บสตรอเบอรี่โอ้ยพี่น้องคะดูเขาก็มาแบบว่า ขึ้นมานี่แบบว่าดอกเขาจะมาเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาซอมดอกเลยเด้ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็ยังไม่มีเวลาได้ดูแลเขาจ้ะเพราะว่าเราต้องเอาผักก่อน เนี่ย อันนี้ก็ตุ่นกวนมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไปกวนด้านแปลงผักเขาก็มากวนด้านนี้ ออกไปเฮ้อะ <laughs> มาใส่อยู่ช่วงหน้าหนาวก็พอแล้ว ตุ่นเอ้ย มันชื่อมูนวอตนะคะ มันก็ไม่ได้กินผัก เขากินไส้เดือน ไส้เดือนเยอะมากพี่น้อง แต่ว่าเขาก็มาดูดผักนี่แหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวก็แกงตุ่นรีวิวซะเลย <laughs> มันไม่ใช่ตุ่นแบบบ้านเรานะพี่น้อง ร่างกายมันน่าเกลียดจ้ะ ไม่ใช่ตัวตุ่นตาติบๆน่ารักอ้นๆตัวอ้นตัวตุ่นบ้านเรานะ อันเนี้ยเล็บคมแล้วก็ปากแหลมๆผักกาดหอมไม่เคยเห็นหรอก <laughs> ไม่อยากเห็นหรอก คุณเลมโบ้ search ให้ดูค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ลักษณะมันน่าเกลียด เดี๋ยวว่างๆแกลงให้ดู นี่ก็ต้องมาถอนออกนะพี่น้อง ฟันสิงโตจ้ะ งามโพดงามเหลือ <laughs> คู่กับคุยตุ่นเลยพี่น้อง นี่สตรอเบอรี่เห็นไหมคะนี่ไอ หน่อไหลขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แยกปลูกได้เลย ได้แยกปลูกได้เลยค่ะ ถ้าไม่ปลูกเราก็ต้องดึงออก อีกหน่อยไม่มีทางเดินพี่น้อง <laughs> อยู่แย่งอาหารกันเปล่าๆเห็นไหมเนี่ยนี่ต้องขอบไฟฟ้าไม้นะ อันนี้เราไม่ได้ปลูกนะ ไหลมันขึ้นมาจ้ะ ภูมิใจภูมิใจมาก เนี่ยดูงาม งามงาม <laughs> ยังไม่ได้ ถึงช่วง ใบแตกเต็มที่เลยเนี่ย ก็ชื่นใจเขาแล้วค่ะ ดูค่ะ ไอที่ไม่ขึ้นไม่ชื่นใจดู วิตุนจ้ะพี่น้องนี่ก็ต้องมา ทำความสะอาดให้หมดอะตรงขอบด้านนอกนะ เพราะว่า เขาจะได้ไม่มาอาศัยอยู่ ทากก็เรื่องใหญ่นะ เราก็มีบ้านให้เขาอยู่ทากด้านนี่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 พี่น้องดู ตุน แล้วก็ ไอ้ไหลสตรอเบอรี่ก็มางามอยู่กับขุยตุนด้านนอกนะนอกสวนค่ะ เดี๋ยวคุณลัมโบ้ก็ไถ ออกละ เพราะว่าเขาต้องใช้รถไถหญ้าเขาเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูแลความสะอาด แล้วก็ แยกเอาไหลไปปลูกใหม่จ้ะ กุหลาบพันปีค่ะ ก็ไปเอาดินอินทรีย์ด้านล่างนู้นมาใส่นะคะ ให้เขางาม นะคะ จากปีที่แล้วนะพี่น้องคุณเลมโบยกหิน ก้อนเท่าผาแต้ม <laughs> พากันงัด นี่ก็มา อันนี้อะไรนะโฮซินเยียน่ะ ด้านล่างอ่ะเขาแตกอยู่ด้านล่างนะคะนี่ก็ใส่ดินให้เขาค่ะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ กุหลาบพันปีหรือว่าโรสเด รูสเด เดนดรอน <laughs> วินแบร์นะคะ พวกเบอร์รี่ต่างๆ แตกใบแล้วจ้ะ ใบมาพร้อมดอกอะไรนี่แหละจ้ะ เนี่ยต้นนี้จะงาม งาม แต่ก็ไม่ค่อยทันน้องนกหรอก <laughs> แต่ปีนี้ก็ยังไม่หมดเลยค่ะ ยังเต็มตู้แช่อยู่เลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็น ผักกาดหอมปลูกนะคุณเลมโบซื้อมาให้ปลูกจำได้ไหมที่เริ่มทำสวนแรกๆก็มาปลูกนะ นี่รัสเบอร์รี่ หมอนเบอร์รี่นี่คงต้องลากันละมั้งเนี่ย ไม่ขึ้นมาเลยนี่วันนี้ ดูแล้วมันก็ต้นใหญ่แต่ทำไมมันไม่แตก อันนี้มาแล้วนะคะ ก็อัดฉีดเข้าด้วยน้ำบ่อปลาทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่คือบอนเปรี้ยวหรือว่า ระบาเบอร์นะคะ คุณประโยชน์มากมาย <laughs> คนฝรั่งเขาก็เอามาทำพายนะคะระบาเบอร์พายค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมเนี่ย ลอกกาบเขาไว้เหมือนบอนอ่ะนะ เก็บไว้ในตู้แช่ค่ะ เอามาผสมสมูทตี้ปั่นก็เป็นวิตามินซีรสเปรี้ยวไม่มีเกรงใจใครเลยค่ะ เปรี้ยวกว่ามะขามมะนาวเปรี้ยวปิ๊ดจิ๊ดจัด <laughs> ค่ะใส่แกงส้มต้มยำได้หมดจ้ะ แทนมะนาวค่ะ ประหยัดแหละพอเพียงเป็นสีดำนะคะ สีดำแม่ย่าบอกว่าให้ ลูบๆดูแล้วดมแล้วมันมีกลิ่นหอม ก็คือสีดำ เมื่อมาปีแรกพี่น้องจำได้ไหม ต้นนี้คือพิการล่อแร่ <laughs> นี่แผลเก่าแผลเก่า ค่ะก็คุณเลมโบ้เอารถเหยียบเนาะ ก็แกก็จะถอนทิ้งอยู่ละผักกาดหอมบอกเดี๋ยวรักษาเอา ปรากฏว่าดก ปีที่แล้วดกกับใครเพื่อนด้วยซ้ำเห็นไหมพี่น้อง แต่กิ่งแต่ก้านขึ้นมา ดอกไม้ของเราก็หลับแล้วนะคะ มาทั้งหมด10กว่าดอกนะคะ นี่ก็คือตอนเย็นเขาหลับแล้วค่ะ ถ้ากลางวันนี้แบบว่า บานเลยค่ะ อันนี้ก็มาใหม่นะ นี่ก็รดน้ำจากน้ำบ่อปลาจ้ะ แต่แปลงหน่อไม้ฝรั่งนี่ ก็ รดด้วยน้ำบ่อปลาจ้ะ แปลงมันฝรั่งไม่เดินหน้า <laughs> เพราะว่าทำสวนผักค่ะ โอ้โห พี่น้อง ไปดู เดี๋ยวยื่นกล้องออกไป อุ้ยขากล้อง ยื่นกล้องออกไปนอกรั้ว ผักชีล้อมแล้วก็ ดอกวิสีป่านะคะ อันนี้ผักกาดหอมอยู่ในรั้วนะ ยื่นขากล้องออกไปจ้ะ นี่บอกแล้วไงว่าจุดโฟกัสของเราจะอยู่ตรงนี้ ถ้าดอก กุหลาบพันปีนี่บานนะ เห็นไหม มันก็จะเห็นทิวลิปด้วย แล้วก็เห็นเรือนกระจก เรือนกระจกตรงมุมเรือนกระจกนั่นน่ะ ดอกไม้สีสวยมาก เห็นบ้านด้วย อันนี้คือการตั้งใจนะ ตั้งใจทำออกมานะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆท่านที่เข้าใจนะ ขอขอบพระคุณพี่มุกนะคะ พี่ไข่มุกมาลีทองนะคะ คุณครูสอนพยาบาลค่ะ ท่านนี้จะ พูดถึงอยู่เรื่อยๆว่าผักกาดหอมได้ จัดมุมต่างๆเอา ไว้ให้ได้ชื่นชมกันนะคะ แล้วก็ คุณพี่ไข่มุกนี่แหละ เป็นท่านที่ช่วยตั้ง ชื่อสวนเปี่ยมสุขให้พวกเราได้เปี่ยมสุขกันนะจ๊ะ ขากล้องเกาะกิ่งไม้ โอ้ยคุณสามีภูมิใจมากกับกระเทียมป่านี่แหละ แกบอกว่าประหยัดค่าน้ำมัน <laughs> ประหยัดค่าน้ำมันไม่ต้องขับรถไปไกลค่ะ80 กิโลเมตรนะพี่น้อง 2-3 ปีพาไปเก็บกระเทียมป่า โอ้ย นู่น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  ถ้ามากลางวันนี่เห็นดอกไม้สวยมากเลยนะ่ะนู่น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  อันนี้เรามองด้านหลังเขานะก็จะไม่ค่อยสวย ป่ะเดี๋ยว ไปเก็บให้คุณพี่โบสัก 2-3 กรัมจ้ะ มุมนี้เลยนะ ตั้งกล้องไว้บนเลยจ้ะ โอ้ย ปาดติโท ดอกกำลังตุ่มๆเลย เก็บเขาไม่ลงเลย <laughs> โอ้ย เอานะปลูกไว้กิน โอ้ยดอกตุมๆใหญ่จังเลยดอกเนี่ย คนเป็นไข้หวัดอยากกินกระเทียมป่า <laughs> อุ้ยกำลังน่าเก็บเลยพี่น้อง ดอกอวบมากเลย แหม ดึงเอาเหอะ <coughs> ดอกก็ยังไม่พ้นดินดี แต่ดอกตูมมาก เอาละ ได้แล้วจ้ะ เก็บแต่พอกินค่ะ กินกับส้มตำนิดนึง แล้วก็ให้คุณแลมโบ้ กินตามที่เขาอยากได้เนาะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะพี่น้อง ค่ะว่างๆเดี๋ยวจะพาเก็บกระเทียมป่าแล้วไปทำอาหาร หลากหลายเมนูให้ชมจ้ะ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่ส่งมอบให้ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้และครอบครัวเสมอมานะคะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า